นี่
แต่ว่างวดนี้ตัวใดสิมา
งวดนี้ตัวไหน
เก้า
เก้า มักเก้า
เฮ้ยมาแน่แหละบ่มันก็เก้า
ฮะ
เก้า
เก้า
อืม
เก้าอย่างเดียว
เก้าตัวเดียว
เก้าตัวเดียวเหรอเอาหยังใส่ก็ได้เก้า
อ๋องวดนี้เจ้า
เอายังใส่ก็ได้
มักเก้าตัวเดียว
แม่น
มาเจอเจ้ามือแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับหลังจากที่ทำข่าว มานอกรอบถ่ายลง YouTube ถ่ายลงเฟซหน่อยมาเจอเจ้ามือเองเพิ่งรู้นะครับว่าเป็นเจ้ามืออันแน่นอนครับเจ้ามืออันแน่นอนครับ3ตัวนี้นะครับ เจ้ามือให้เองอันเองเด้อนี่ ให้เองอันเอง
โอ้ยโอ้ยข่อยสิบ่ดังคักติ
ฮะ เอา โอ้ย เนาะแมน สมพ่อดอกเพิ่นเอาเพิ่นเลขมากเลขหยังเพิ่นสิอันเองนี่เองเนาะ
ว่าแต่ข่อยเล่นเลี้ยวยังข่อยย้านแต่คนหูข่อย
บ่
ฝากไว้ไหมเรียวฝากไหม เรียวชื่อเรียวฝากไว้
เลี้ยวภาษาอังกฤษซื้อข่อย
ซื้อหยัง
บ่
ลำไย
ลำไย
ใช่
บ่แม่นลำไยไหทองเนาะ
บ่
อ๋อ
ฝากจ้องอันนี้ลำไย
ลำไยตะวันลาด
อ๋อ เอาอุ้ยอุ้ยปล่อยปล่อยปล่อยเขาปล่อยเขา
ว่าแต่เห็นยังข่อยย้านแต่คนเห็น
อันนี้ลำไยนะฮะ
อันนี้
ข่อยบ่เคยผ่อนกับผ่อนข่อยก็อยากอายอยู่ผู้เดียวข่อย
บ่ 1 2ครับ1
ตาถึกเลขบ่
2
ตาถึกเลขบ่
หาถึง ถ้าถึกเลข
ตาถึกเลข
อ่ะ สมมติดีใจถึกเลข
ถึกเลขเหรอ ถึกเลข
เต้นไปนำ
เจ้าอย่าให้ข่อยพี่บ้า กันยังว่าข่อยอยากอาย
สิอยากอ้ายหยัง
ข่อยอยากอาย ข่อยอยากอาย
นี่เนี่ยอยากอ้ายเนาะ
ข่อยอยากอายอีหลีว่ะเอาจะมาถ่ายควายหรือถ่ายคนอยู่นี่
เอา ถ่ายทั้งควายทั้งคนเนี่ยนี่ถ่ายทั้งควายทั้งคนควายอยู่ข้างหลัง
อันนี้ยังพรฉลองควายออกลูกติ
แมนเอา
โอ้พรฉลองควายออกลูก
วันนี้เราจ้างลำไย
เอา
ไม่ใช่
นี่
แต่ว่างวดนี้ตัวใดสิมา
งวดนี้ตัวไหน
เก้า
เก้ามักเก้า
เฮ้ยมาแน่แหละบ่มันก็เก้า
ฮะ
เก้า
เก้า
อืม
เก้าอย่างเดียว
เก้าตัวเดียว
เก้าตัวเดียวเหรอเอาหยังใส่ก็ได้เก้า
เอายังใส่ก็ได้
อ๋องวดนี้เจ้า มักเก้าตัวเดียว
แม่น
ตัวนี้มี9 6 9 6 8อันนี้เลขถูก
8 9 7 9 5 9 3 9 2
ใช่ เจ้าเอาหยังไปใส่ก็ได้เก้าถือแน่คันบ่ถือก็
อ๋อ อย่า
คำว่าถือ
โทร
มาเมา
จังได
ไปจังได
คันบันทึกมาตามมากับเจ้ามือเด้อ
คันบ่ถือก็
เจ้ามือฟันธงให้ขนาดนี้ต้องเสือล่ะ
บ่แม่นเจ้ามือ
อีหยังนะ
เก้าเดียว
เอาตัวนี้ฟันให้ที่เก่า
ไหนชี้นะ
เก้า
ตัวเดียว
ที่เลขเก่า
เก่านี่ไปจับคู่เอาเอง
จับตัวเอง
เก่างวดนี้ต้องมา
มา บ่มางวดนี้ก็
งวดหน้า
งวดนี้มันต้องมางวดหน้า
มันต้องมามันต้องมางวดนี้
คันบ่มางวดนี้งวดหน้าแน่นอน
เอาตัวรองนี่ตัวรองแต่ถ้าเก่าบ่มานี่ตัวใดสิมา
เอา 7เด้
เอาลงก็ได้อ่ะ
7เด้
7 9นี่ฟันธงมาตัวเด่นเลย7 ตัวรองแม่นบ่
เอาเจ้า เองเจ้าออกอีหยังนี่เจ้ามาบอกกับข่อยไก่แท้
<laughs> เอาออก YouTube ออกเฟซก็ได้บ่ได้เอาลงทีวีตรงนี้นี่
โอ้ บ่ข่อย
อะ
อยากอ้ายเขาเด้อข่อยอยากจะมา
ไปแล้ว
ฮะ
รรอบนอกรอบนอกรอบนอก
เขาว่ารอบนอก พูดเหมือน
อันหยังทั้งหมด
บ่แม่นบัดเจ้าของเงินน่ะคือบ่มาเว้าให้คนมาแต่ไสมาเว้าให้ อุ้ย
ได้แล้ว
ข่อยว่าศูนย์มาแน่ละมึงงอดนี่ศูนย์
โอ้ยนั่นเห็นบ่ ศูนย์สิมาติบ่
อีหลีว่ะนี่ไปตีถือมันเสยว่ะ
บ่ต้องใส่เขาเปิดแล้วนะ
เอาทันนะ
ฮะเดี๋ยวก่อน
เห็นบ่ขนาดควายยังยืนงง งง
งงเพราะสาวเรียว
ยังไงคำว่านั่งดอกคลิปข่อย ข่อยนะ
เอาคลิปเจ้าลง
คลิปข่อยนะ
ประมาณ คนเบิ่งประมาณเต็มที่เอา
ฮะ เต็มที่นะ
ครับ
ให้1,000เต็มที่
1,000
1,000
คลิปนี้ ที่ผมสิเอาลงนี่ สิมียอดเบิ่งแค่1,000เดียว
ใช่
คันเกินเด้
แต่เกินได้ล่ะ
เฮ้ยขันเกินกับสั่งซื้อแต่คือขันเกินกับให้เจ้า
เอาเจ้าบ่จะเกินเนี่ยกัดเกินได้ล่ะ
ขันเกินกับให้เจ้า
บ่มันต้องมี
ฮะ
เจ้ากล้าเต้นแบ
เออกา
บ อันนี้บ่
เต้นแบบนี้ก็ได้นี่แบบ
ไหนแบบไหนแบบไหนเบิ่งเอามึง
เจ้าอะไร อะไรลำไยเต้นจังไหนค่อยเต้นแบบนั้นได้ขันเกิน
เอา อ่ะ
เจ้ามาไทยไม่โลด
บ่ถ้าเกินแม่นบ่
อ่ะ
เต้นแบบไหน
ฮะ มันบ่ทันได้เถินบ่ทันได้เกินเจ้าสิมาตัวให้ข่อยเต้นก่อนจัง
บ่เอาละ
ให้มันเกินก่อน
ให้มันเกินก่อนแม่นบ่
เต้นกระชากเต้นกระชากไว้เลย
สิเต้ นกระชากไว้เลยแม่นบ่โอเคครับ
ใช่
ไว
อ๋อ
โอ๊ย
ฝาก
มาคือสัญญาคือคนหลายเลย
เอาฝากสัญญาพยานหลาย
<laughs> พยานหลายอยู่ได
ฮะ
พยานหลายอยู่ได
เอาอีหลีนะ
แม่นเจ้าอย่าลืมเด้อ
มันสิดังกับบันนี้ถึง
บัด
เจ้าคิดท่าไปเลย
เจ้าคิดท่าไว้เลยล่ะ
บ่ต้องคืดดอกข่อยสัญญาคือสัญญา
สัญญาคือสัญญา
แม่น
แต่สายันไปเลยได
แม่น
ฮะ
โอเค
สายันไปเลยได
แม่น
ถ้าเกินพันเนาะ
เพราะว่า แม่นเพราะว่าคลิปข่อยบ่เคยถึงพันย่างแท้ก็ 400
โอเคครับ แม่น ฮะเอาครับพี่น้องฝากกันเบิ่งได้เด้อครับฝากแชร์ครับให้มันเกินพันถ้าเกินพันเพิ่นสิเต้นโชยเบิ่งใครอยากเบิ่งผู้หญิงคนนี้
เต้น
สาว
ลำ
ลำไยเต้นโชว์
แชร์ให้เลย
กระชากไว มาเจอกันครับ <laughs>